คือเรื่อง ล่ำเลย มันกำลังดูดอันนี้แล้ว
ให้มันดูดก่อนให้มันหยุดก่อน
ให้มันดูดน้ำก่อน
มา
เอาตัวใครเจ้าตัวหนึ่งนั่น
ดูก่อน เอาจัง
มันรดน้ำด้วย รดน้ำด้วย
อือหือ เอา
ไม่เอาไม่ เดี๋ยวทำใจก่อนมันยังสดอยู่เลยอะ
อร่อย
อืม พอ
แต่พัทยาอร่อย
แต่พัทยาอร่อยกว่า
อันนี้เหนียวอันนี้เหนียว
มันเป็นยังไง
มันเหนียวอย่างนี้แหละแต่น้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้มพัทยาอร่อย คือเรื่อง ล่ำเลย มันกำลังดูดอันนี้แล้ว
ให้มันดูดก่อนให้มันหยุดก่อน
ให้มันดูดน้ำก่อน
มา
เอาตัวใครเจ้าตัวหนึ่งนั่น